จากการไล่กันตั้งแต่สมัยศตวรรษเมื่อก่อนหน้านู้นหลายพันปีมาแล้ว แมวกับหนูคู่นี้ก็ยังเป็นคู่แค้นคู่เล่นกันอยู่เสมอมา แต่ครั้งนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะ พวกเขานั้นได้ช่วยกันกำจัดแมว เราหนูได้มีทีมของพวกเขา ส่วนแมวมีเพียงแค่ตัวคนเดียวเท่านั้น เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับ TTCH Channel นะท่านผู้ชม ก็ วันนี้ ผมก็มา โอ้โหเสียงเปิดเพลง Oh my god นี่มันคุ้นมากเลย นี่ มาเลย ผมเห็นว่าเกมนี้นะครับท่านผู้ชม ในเมื่อผมกำลังแบบว่างเกมอยู่นะ ผมก็เลย ไม่รู้ว่าผมจะเล่นเกมอะไรดีดังนั้น ผมมาเห็นเกมนี้มันดูแบบเป็นเกมที่ไม่ควรฮิตอะท่านผู้ชม เข้าใจไหมมันเป็นเกมที่ไม่ควรฮิตจนแบบผมงงไง ก็เลยอ่ะมาเล่นกันมาดูกันจังหวะเนี้ย มาเลย มาเรามาดูกันดีกว่านะท่านผู้ชมดูสิว่าเกมนี้มันจะสนุกตรงไหนนะท่านผู้ชม ผมก็เห็นมานานละ ตอนนี้เราก็มารู้กันเลยนะท่านผู้ชม เราก็อยู่กับเกม Tom and Jerry Chase โอเค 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 เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ใครๆเขาก็รู้กัน โอเค อ๋อ กดค้างได้ โอเค ทอมพ้นแล้วรีบหาชีสกันเถอะ เก็บชีส อ๋อ เก็บ โอเค เก็บ ยังไงต่อ ลงล่าง ฟึบ โอเค เข้า ใช่ไหม ตามสเต็ป จากนั้นก็ดัน ดัน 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 ชึบ เรียบร้อย ได้รับ EXP อัพเวลไปฟึบ จึ๊บ มา กดไปที่แมป ขนส่งชีสคือยังไงอ่ะ อ๋อ นี่ผมรู้ละผมรู้ละผมรู้ละ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองสินะ ดังนั้นผมจะตกขนาดไหนก็ตามสินะ เปิดเปิดเปิดไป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 นี่ฮึบจึ๊บฮึบจึ๊บโอเคเข้าใจแล้ว ขนย้ายชีสไป ฮึบ ฮึบ มาใส่ฮึบแล้วก็ดัน แมวมาแมวมาแมวมา ทอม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  ฉวยโอกาสตอน โอเคเกมมันก็น่าจะประมาณไอเดนละมั้งสเต็ปจุ๊บผมไม่ค่อยถนัดเกม 2D เท่าไหร่นะ งั้นผมกล่าวก็อย่าว่าผมก็แล้วกัน เอาละมาดูกันเลยเจอรี่ฉันกินชีสเอ้ยฉันกินชีสที่นายขนส่งมาหมดแล้วแต่ฉันยังรู้สึกหิวอยู่เลยไม่ต้องมาทำเป็นพูดเลยทัฟฟี่ กินเยอะไม่ได้นะหนูน้อย ข้างนอกมันอันตรายแต่นายไม่เป็นห่วงฉันหรอกน่าใช่แล้วเจอรี่พี่ใหญ่นายโอ้โหทัฟฟี่แกนี่มันตัวซวยจริงๆเลย หิวจนจะเป็นลมแล้วพี่ใหญ่จะกลับมาเมื่อไหร่ น้องชายที่รักพวกเรามาแล้ว ตื่นขึ้นมาให้พี่ใหญ่ในที่สุดก็กลับมาแล้วทอมรังแกเจอรี่อีกแล้ว แมวตัวเลวตัวนั้นทุกคนตามฉันมาเร็วพวกเราจะทำให้ทอมรู้ว่าใครเป็นใคร พี่ใหญ่เจอรี่ ทอมได้เอาชีสไปซ่อนไว้แล้วต้องหายากแน่เลย น้องชายที่รักไม่ต้องห่วงครั้งนี้ฉันเอาหุ่นยนต์หนูมา4ตัวและหุ่นยนต์หนูสามารถช่วยเราลาดตระเวนหาชีสได้ ว้าวหุ่นยนต์หนูที่สามารถตรวจตราชีสได้งั้นเหรอพี่ใหญ่ของเจอรี่สิ่งประดิษฐ์ของพี่น่าทึ่งมากจริงๆเลยตอนนี้ นายเดินไปที่ใกล้แผงควบคุมกดปุ่มก็จะสามารถควบคุมหุ่นยนต์หนูได้ ไหนโอเค อย่างนี้ อ๋อ โอเค ยินดีด้วยเจอรี่นายพบเค้ก EXP แล้วเค้ก EXP สามารถเพิ่มค่า EXP ให้กับนายได้รีบเก็บขึ้นมาเร็ว โอเคเก็บ สถานที่หุ่นยนต์ลาดตระเวนโอเค อันนี้เรื่องปกติโอ้โหหุ่นยนต์กระโดดสูงเกิน ดูดีจังเลยลาดตระเวนเจอชีสและยักษ์ หุ่นยนต์หนูสำเร็จตัดมุมกล้องกลับมาสิ โอเค ฮึ อ๋อมันจะบอกทิศทางชีสให้เลยสินะเราไม่ต้องไปหา ฮึบโอเคไป ฮึบมา ไป อ๋อนี่โอเคแล้วก็กดไปดัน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  ปิงเจอรี่ฉันขนย้ายชีสสำเร็จไป1ชิ้นแล้วฉันสามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว อ๋องั้นเหรอ ทุกคนออกแรงอีกนิดในไม่ช้าพวกเราก็จะได้รับชัยชนะปฏิบัติการชีสแล้ว เยี่ยมมากเลย มีชีสให้กินอีกแล้วไหมทอมมาแล้ว แย่แล้วทัฟฟี่ถูกทอมจับตัวไปแล้วเจอรี่นายรีบไปช่วยเร็ว ไม่ต้องกังวลฟังคำสั่งฉันก่อนที่นายเข้าใกล้จรวดอย่างช้าๆรีบช่วยทัฟฟี่ก่อนที่หมดเวลานับถอยหลังของจรวด ฮู้ฮู้ทอมรังแกฉันฉันกลัวมากเลย ไปแล้วไปแล้วฉันไปช่วยแล้ว โอเคไม่ต้องตื่นเต้นนายหยิบลูกกอล์ฟขึ้นมา แล้วค่อยเอาลูกกอล์ฟทุบมันอย่างแรงจนมันมึน โอเค ทอมถูกตีจนมึนแล้วขณะนี้ไปช่วยทัฟฟี่แล้วครับครับครับนี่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  ฟี่ใจปลอดภัยแล้วขอบคุณมากเจอรี่ โรบินฮูดผลักชีสชิ้นสุดท้ายเสร็จแล้วทุกคนรีบแยกย้ายพี่ชายเจอรี่ รูหนูถูกเศษชีสอุดอยู่ โอ้ไปเลยไปเลยฉันไม่คิดรอบคอบเองแหละโชคดีที่ยังไม่หมด โอเคโอเคโอเคต่อไปนี่คือทางออกแล้วสินะนี่คือทางออกแล้วใช่ไหมนี่คือทางออกแล้วใช่ไหมคืออะไรอ่ะอ๋อหยิบหยิบหยิบโอเค ยังไงอ่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เองไปเลยเข้า ชนะใช่ไหม อย่างนี้นี่เองโอเคเข้าใจแล้วท่านผู้ชม เฮ้นี่แค่ตัวอย่างเองนะเนี่ย โอเคเรามาดูกัน พวกนี้รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วคลาสสิกไปเลย หนูขอเป็นหนู เริ่มการจับคู่ได้ ได้แล้ว ผมว่าบอทแน่เลยว่ะชื่อมันบ่งบอกอะ หรือว่าเป็นคน ผมไม่แน่ใจ skill นะว่า skill มันเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวผมรู้แค่ว่าตอนนี้เราควรไปได้แล้ว ใช่ไหมโอเคไปได้ ไปลุยกันเลยท่านผู้ชม ไปลุยกันพร้อมกับผม มือใหม่ชีต เด่นสุดในรอบนี้นักสืบเจอรี่
Welcome to Tom and Jerry Chase.
โอเค ตามหาชีสเค้กเริ่มสอดแนม ไปไปไปหุ่นยนต์ของข้า let's go
The cat is on site.
แถวนี้มีอะไรบ้างนะ โอ้ แมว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 โอ้ เจอแล้ว ไอเจอแล้ว หยิบมาเรียบร้อย go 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 ชีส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 ส่งสัญญาณส่งสัญญาณ ไอเจอชีสแล้ว ผมได้รับ EXP มาแล้วนะท่านผู้ชมจังหวะนี้ ควบคุมออกยากๆนิดนึง เจอแล้วเจอชีสชีสชีส ควบคุมยากจริงๆเลยแฮะ
Move out and grab the cheese.
เอาหมดเวลา ไป ของจริงแล้ว ไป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  ปฏิบัติการหาชีส ผมจำได้ ผมจำได้ ชีสอันแรกอยู่ตรงนี้เลย รูนี้ผมเลย รูตรงนี้เลย โอ้ เยดีมากเพื่อน โอ้ยเจ็บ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 นะน่า กินแป๊บ เฮ้ย กินอาหารมันช่วยอะไรวะ ผมไม่รู้ แต่หยิบนี่มาก่อน มาเลยทอม เจ้าอยู่ไหน ข้าจะฆ่าเจ้าทิ้งซะ ทอม ทอม อยู่ไหนนี่ทอม
A teammate has pushed a wedge of cheese through. A teammate has pushed a wedge of cheese through.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีกแล้ว อีก แล้วอะไรนี่ โอเค อีกแล้ว อะไรนี่ คืออะไร ผมไม่เข้าใจ อะไรอีกแล้วเนี่ย ของมันเยอะจังเลย ผมไม่เข้าใจจริงๆ เก็บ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 ไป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  โอเค โคนขึ้นมาเพื่อน ไปไปไปฉันจะตามแกไปเอง นี่เป็นไงล่ะทอม ทอม โอ้ ทอม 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 อะไรอะทอม อะไรอะ อะไรอะ นี่นะ ช่วยช่วยช่วย เอาเอาเอาเฮ้ย ยังไงวะยังไงวะยังไงวะยังไงยังไงทำยังไง
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
ดัน คานี่อะไรก็แล้วกันมา
The wall cat has appeared.
ไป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  ทอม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 อะไรอะไรอะไรของนายครับ อย่ามายุ่งกับผมอย่ามายุ่งกับผม โอเคเดี๋ยวผมไปนี่ห้องใต้หลังคา ลองกินดิช่วยอะไร กรอบ ปุ๊บเรียบร้อย ช่วยอะไรนี่อ๋อวิ่งเร็ว อ๋อประตูหินประตู โอ้ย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 โอ้โห เดี๋ยวสิผมยังไม่ทันเข้าประตูเลยไม่ใช่เหรอ โอ้ชนะเฉย ป้าป้าป้า ก็พวกนี้มันอาจจะเป็นบอทนะท่านผู้ชมก็มันก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ไม่เป็นไรท่านผู้ชม เล่นๆไปเถอะ โอ้โห แมวอะไรนี่ ผมนี่ไม่เข้าใจจริงๆ ตัวละครมีอะไรบ้างตัวละคร โอเค เพิ่มความเร็วในการผัดชีสอ๋อ ลุกคือยังไง เอาไม่ทันละ มาเลยโอ้โหเจอตัวอะไรเนี่ย เริ่มการแข่งขันจัดอันดับแล้วนี่จัดอันดับเหรอ เด่นสุดในรอบนี้นักสืบเจอรี่ อ๋อ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
เริ่มการสอดแนมได้ไป ยนต์หนูของข้า Let's go
The cat is on site.
ชีสมันต้องอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งที่มันแบบยังไงวะมันต้องอยู่สักที่หนึ่ง นะอยู่ไหนนะโอ้บันไดบันได ขึ้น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  ห้องอาหารผมว่ามันอยู่ที่ห้องอาหารเชื่อผม ท่านผู้ชม ชีสต้องอยู่ที่นั่น เค้กด้วย ตอนนี้ผมกำลังต้องการเค้ก เฮ้ยเอาจริงดิไม่มีเหรอ ตายแล้วตายแล้วท่านผู้ชมผมไม่ได้ EXP จบแล้วไปรอดไหมนี่ผมไม่มี EXP ท่านผู้ชม โอ้ EXP ผมหมดโอ้ยโอ้ยนอ โอ้10 9 8 7เอ้ยเอ้ยเฮ้ยใช่เปล่าไม่ใช่เปล่าไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ EXP จบแล้วผมไม่มี skill ท่านผู้ ชม
Move out and grab the cheese.
โอ้ไม่นะ มีชีสโอเค ไปเข้าประตูไป ไป เดี๋ยวผมไปช่วยนักสืบเจอรี่นะโอ้ยนออะไรเนี่ยเข้าผมยากเหลือเกิน แบบนี้โอ้โห จบแล้ว ความจบ โอเคมาแล้วโอ้ย
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
นอ ทีมเจ้าก็เก่งเกินไปนะ เร็วเร็วเร็วดัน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  ดันมันเข้าไป
Teammate pushed a wedge of cheese through.
แล้วนี่อะไรอ่ะอ๋อโอเค โอเคโอเคโอเค ด้านบนด้านบนด้านบนท่านผู้ชมด้านบนโอ้ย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  มันยากเหลือเกิน มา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 ไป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 คุ้มกันให้คุ้มกันให้ โอ้โหโอ้ยโอ้ยโน อะไรครับทอมอะไรอะไรทอมอะไรของเจ้า โอ้ผมตกลงมาไกลมากนะ กินอาหารช่วยอะไรไหม กิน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  พลุบเรียบร้อย ไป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  ไปเร็ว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  เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเราไม่มีเวลามากนะ
Teammate pushed a wedge of cheese through.
เฮ้ยเพื่อนเราโดนจับนะ ไม่ใช่ เจอแล้วเจอแล้ว เร็ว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  พัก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 ชีสก็สุดท้ายแล้วชีสก็สุดท้ายแล้ว เร็ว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 เพื่อน โอ้ my god นั่นรู้อะไรน่ะ
The wall crack has appeared.
ไม่ได้ แป๊บนึงมันยากกว่าที่ผมคิด มันยากกว่าที่ผมคิดนะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ my god โอ้ my god อะไรครับทอมอะไรครับทอม โอ้โอ้ เอาไม่นะเอาไม่นะ โอ้ไม่นะโมชินเดเว อยู่ไหนผมอยู่ไหนอ๋อนี่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ โอ้ ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว ไม่นะ คลาน คลาน จงยานหาทางออก โอ้ยไปแล้ว go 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 โอ้ยหนูชนะเรียบร้อย นะผมจุกนะผมจุก เฮ้ย ดีนะเมื่อกี้ผมจุก ตอนนี้ก็ ผมลองกลับไปที่ห้องโถงก่อนสิ เกมเร็วจริงนะเกมนี้ ร้านค้าสินะ ไหน ตัวละครนะครับ ผมมี 3,000 คิงเจอรี่ทำอะไรได้ นิดนึงนะ นี่คือโล่แห่งความศักดิ์สิทธิ์สามารถต่อต้านความเสียหายได้1ครั้ง เมื่ออยู่ในสถานะ นี้จะทำให้ความเร็วลดลงนั่นเหรอ ในสถานะโล่แห่งความศักดิ์สิทธิ์ จะอ๋อ ทำให้เพื่อนร่วมทีมอยู่ใกล้ๆได้รับผลลัพธ์ที่ไร้เทียมทานชั่วขณะ เฮ้ย อันนี้ตัวบัฟทีมเลยนะเนี่ย โอ้ ดีดีดีตัวนี้ดีอยู่ คิงเจอรี่ ผมอยากได้นะ อ๋อ ร้านค้าลึกลับ โอ้โห โอเค ได้ได้ได้ เดี๋ยวนะผมต้องเล่นเยอะๆสินะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมารับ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 ครับรับ รับรับ รับ รับ โอเคเรียบร้อย ในประจำวันไม่มีเนาะโอเค ไปต่อเลย คราวนี้ผมลองเล่นเป็นทอมหน่อย ถ้างั้นผมครั้งนี้ผมเล่นฝ่ายหนูก่อนดีกว่า มาเลย อันนี้ตาสุดท้ายแล้วนะ ก่อนที่ผมจะจบคลิป มา ก็ถือว่าเกมนี้ใช้ได้นะท่านผู้ชม เกมนี้ถือว่าใช้ได้อยู่นะ โอ้โห ไปกันเลย แม่ผมไม่มีตัวละครสักตัว เฮ้ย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 คือจำกัดเวลาว่ะ มามามาผมเอาคิงเจอรี่มา นี่เลยคิงเจอรี่ อาวุธคือคาถาราชา นี่แหละนี่แหละ โอเค มาเรียบร้อย ไป มาแล้วคิงเจอรี่ของผม
Welcome to Tom and Jerry Chase.
มาอะไรคิงเจอรี่ ตามหาชีส go ไปเลย
The cat is on site.
ผมได้ EXP แล้ว คึบ เฮ้ยตรงนี้มีเค้กตรงนี้มีเค้กตรงนี้มีเค้ก ตรงนี้มี EXP ผมได้ EXP แล้วอ่ะอ๋อนี่ไง อยู่ใต้ดินหรือเปล่าชีสอยู่ใต้ดินได้มั้งเนี่ย วิ่ง อ๋อนี่ชีสอยู่ใต้ดินหนึ่งอันโอเคผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว ครบแล้วนี่ ครบแล้วชีส เออว่ะเฮ้ย โอเคครบแล้วครบแล้ว5 4 3 2 1ไปเลย
Move out and grab the cheese.
โอเค go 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 เพื่อนไปเอาชีสแล้ว เพื่อนเอาชีสมาเดี๋ยวเพื่อนช่วยดัน
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
อ๋อ skill นี้คือ skill โล่แล้ว skill คาถาคืออะไร อ๋อโล่ให้เพื่อนร่วมทีมใช่ไหมถ้าเกิดผมเดาไม่ผิดนะอ๋อมันคือโล่ให้เพื่อนร่วมทีมถ้าเกิดเพื่อนร่วมทีมอยู่ใกล้ๆ เฮ้ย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 จ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้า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 ปิดประตูโอ้ย เอาอะไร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 ครับไป มา
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
ดันดัน ดัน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 เออโอ้โอ้ เออ จืบมาดิมาเลย มาดิมาเลย โอ้โหเออ
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
เรียบร้อย เรียบร้อย จึ๊บ มาแมวมาแมวเฮ้ยจึ๊บจึ๊บไป ไปแล้วจ้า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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ไปไปไปดัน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 ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเพื่อนไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงดันดัน ไปไปไป ไปเลยไปเลย ไปไปไป ฮึบ ฮึบไป กินอาหารเพิ่มพลังชีวิตได้ทุกคนไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
Teammate has pushed a wedge of cheese through. The wall crack has appeared.
เจอรูทางหนีแล้วรู้ทางหนีได้แล้ว ไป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  คิงเจอรี่โหดอยู่นะเนี่ยเอาจริง โหดนะ <laughs> มันโหดนะ ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย อืม เป็นไงล่ะทอมเป็นไง โอเคโอเคไปไปไป ชนะแล้วคิงเจอรี่ของผม เอ้ยก็ถ้าเกิดว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ไม่ต้องสงสัยนะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วตอนนี้คือผมกำลังเตรียมสอบอยู่นะท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อด้วยครับ สำหรับวันนี้ ถ้าก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ